สวัสดีค่ะ ดิฉันวิภาพรรุ่งก่อน ในปีที่ผ่านมานะคะ เราได้เล็งเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วอย่าง AI และโซเชียลมีเดีย ซึ่งเยาวชนนะคะเป็นพื้นฐานสำคัญในการกำหนดทิศทางของครอบครัว ชุมชน และสังคม โดย CBN นะคะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญตรงส่วนนี้มาโดยตลอด โดยเราเริ่มทำงานกับเด็กและเยาวชน ผ่านทางสื่อออนไลน์อย่าง Superbook ค่ะ พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายคริสตจักร อาสาสมัคร พันธมิตร เพื่อมาเป็นแนวร่วมในการทำงาน เปิดการเรียนรู้ใหม่ๆ ผ่านโครงการโรงเรียนเพื่อชีวิต โดยมีคริสตจักรท้องถิ่นเป็นแกนสำคัญค่ะ เริ่มต้นด้วยพันธกิจห้องเรียน Superbook CBN Thailand ได้ทำหลักสูตรจริยธรรมศึกษา ตามหลักคำสอนของพระคัมภีร์สำหรับเด็กวัยประถมศึกษา โดยคริสตจักรนะคะได้นำหลักสูตร Superbook ไปสอนระวีวารศึกษาในวันอาทิตย์ เพื่อเสริมสร้างจิตวิญญาณและประกาศข่าวประเสริฐให้กับเด็กๆค่ะ โดยคริสตจักรที่ใช้บทเรียน Superbook มีจำนวนกว่า 760 แห่ง เด็กที่เข้าร่วมในชั้นเรียนมากกว่า 18,000 คน เราได้มีโอกาสอบรมครูระวีจำนวน 4 ครั้งค่ะ และจัดกลุ่มพบปะออนไลน์กว่า 70 ครั้ง ซึ่งเรามีเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานเพื่ออำนวยความสะดวก 14 คนทั่วประเทศค่ะ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาส เราได้มอบสื่อประกาศ Superbook สำหรับคริสตจักรและครอบครัว เกิดงานประกาศทั้งหมด 75 แห่ง มีผู้เข้าร่วมจำนวน 6,408 คน รวมถึงเราได้จัดกิจกรรมออนไลน์ในเทศกาลต่างๆ เช่น Superbook Valentine Superbook Easter โดยมีเด็กๆเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ในช่วงปิดเทอมของเด็กๆ เดือนตุลาคมปี 2022 เราได้จัดค่าย Superbook เป็นค่ายที่เด็กๆต่างคริสตจักรมาร่วมทำกิจกรรมด้วยกัน และเรียนรู้พระวจนะคำในธีม Time to Rise สนับสนุนให้เด็กมีใจรักการประกาศข่าวประเสริฐ พันธกิจสื่อเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิต ตลอดปีที่ผ่านมานะคะ CBN Thailand ได้ผลิตสื่อคริสเตียนสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้แข็งแรง รวมถึงให้กำลังใจและหนุนใจในการดำเนินชีวิตค่ะ โครงการโรงเรียนเพื่อชีวิต School of Life หรือเรียกสั้นๆว่า SOL ค่ะ เป็นโครงการที่ CBN Thailand ทำงานร่วมกับคริสตจักรท้องถิ่น โดยใช้หลักสูตร Superbook และสื่ออื่นๆ เพื่อให้เด็กได้รับการพัฒนาทางด้านสังคม การศึกษา และจริยธรรม นอกจากนี้นะคะ โครงการยังเน้นสร้างความสัมพันธ์กับครอบครัว และสังคมในชุมชนอีกด้วยค่ะ โดยโครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตในปีที่ผ่านมามีจำนวน 11 โครงการ และผู้ได้รับผลประโยชน์จำนวน 451 รายค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีพันธกิจเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิต โดยให้การช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมด้วยค่ะ
สวัสดีครับผมชินภัทร พัฒน์สุทธิโชติผู้ประสานงานโครงการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม มูลนิธิพันธกิจพระพรไทย ตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2022 ถึงเดือนมีนาคมปี 2023 มูลนิธิพันธกิจพระพรไทยด้วยร่วมมือกับคริสตจักรท้องถิ่น ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบทุกข์ยากในสถานการณ์ด้านต่างๆครับ โครงการแรกโครงการส่งเสริมอาชีพ มูลนิธิพันธกิจพระพรไทย ได้มีโอกาสเข้าช่วยเหลือครอบครัวที่ต้องการโอกาสในการประกอบอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ที่มั่นคงอย่างต่อเนื่อง ให้กับครอบครัวในชุมชนต่างๆ รวมถึงอดีตผู้ต้องขัง ให้เขาได้มีโอกาสเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ครับ ทางมูลนิธิได้ให้การสนับสนุนเงินทุน และอุปกรณ์การประกอบอาชีพ พร้อมให้ความรู้ในการประกอบอาชีพ รวมถึงการบริหารการเงินส่วนบุคคล เพื่อความมั่นคงของครอบครัว รวม 14 ครอบครัว มีผู้รับผลประโยชน์รวมทั้งสิ้น 70 คน ในด้านการช่วยเหลือทางด้านอาหาร มูลนิธิได้ให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวที่สูญเสียหัวหน้าครอบครัวอย่างฉุกเฉิน หรือเจ็บป่วยระยะยาวใน 3 เดือนแรก เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวได้ปรับตัวและดำเนินชีวิตต่อไปได้ รวมทั้งสิ้น 7 ครอบครัว และเมื่อปลายปีเราได้มีโอกาสให้ความช่วยเหลือทางด้านอาหาร กับชุมชน 4 ชุมชน เพื่อเป็นพระพรในช่วงเวลาคริสต์มาส รวมผู้รับผลประโยชน์ทั้งสิ้นมากกว่า 900 คน ในด้านโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ หลังจากที่ประเทศไทยได้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด มาได้สักระยะนะครับ ทางมูลนิธิพันธกิจพระพรไทย ได้มีโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่จะให้บริการทางการแพทย์ในชุมชนต่างๆ ทั่วประเทศ เพื่อให้บริการตรวจสุขภาพคนในชุมชน รวมถึงได้ให้ข้อมูลให้ความรู้ในเรื่องสุขอนามัย ให้เขาได้มีโอกาสดูแลตัวเองและครอบครัว และดูแลซึ่งกันและกันในสังคมในชุมชนด้วยครับ ในปีที่ผ่านมาทางมูลนิธิได้มีโอกาสจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เพื่อให้บริการทางการแพทย์เป็นจำนวน 10 ชุมชนใน 6 จังหวัด มีผู้เข้ามารับบริการมากกว่า 1,500 คน เราได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางที่ไม่สามารถเดินทางมารับบริการได้ และเรายังได้มีโอกาสทำกิจกรรมให้ความรู้เรื่องสุขอนามัยแก่เด็กๆมากกว่า 200 คน ในด้านโครงการน้ำสะอาด มูลนิธิพันธกิจพระพรไทยด้วยร่วมมือกับคริสตจักรท้องถิ่น ให้การช่วยเหลือสนับสนุนในการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล รวมถึงระบบกรองน้ำเพื่อบริการน้ำสะอาด ให้กับชุมชนที่ขาดแคลนน้ำสะอาดในการอุปโภคและบริโภค รวมทั้งเรายังได้มีโอกาสให้ความรู้ในด้านสุขอนามัยในการอุปโภคและบริโภคน้ำสะอาดในพื้นที่ต่างๆด้วยครับ บางพื้นที่ในประเทศไทยยังประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำสะอาดในการอุปโภคและบริโภค ทางมูลนิธิได้ให้การสนับสนุนเพื่อขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลและระบบกรองน้ำ ให้สมาชิกในชุมชนได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งน้ำสะอาดใช้อุปโภคและบริโภค รวมทั้งหมด 2 ชุมชน มีผู้รับประโยชน์มากกว่า 1,000 คน ในปีที่ผ่านมามูลนิธิพันธกิจพระพรไทยได้มีโอกาสให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจากพายุโนรูที่เกิดขึ้นในปลายปีที่ผ่านมาครับ เราได้ให้ความช่วยเหลือด้านอาหารและสิ่งของจำเป็นในหลาย ๆ พื้นที่ในประเทศไทยที่ประสบปัญหานี้ครับ จากสถานการณ์น้ำท่วมปลายปีที่ผ่านมา มูลนิธิได้มีโอกาสลงพื้นที่ร่วมกับคริสตจักรท้องถิ่น ในจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดเลย ปทุมธานี และจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อให้ความช่วยเหลือทางด้านอาหาร ประกอบไปด้วยข้าวสาร อาหารแห้ง และอุปกรณ์จำเป็นในการดำรงชีวิตต่างๆ มีผู้รับผลประโยชน์รวมมากกว่า 1,000 คน
และนี่คือภาพรวมพันธกิจต่างๆของมูลนิธิพันธกิจพระพรไทย ในเดือนมีนาคมปี 2022 ถึงเมษายนปี 2023 ที่ผ่านมาค่ะ CBN Thailand ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะสนับสนุนคริสตจักรต่างๆ ในการทำพันธกิจชุมชน เรายังคงรับใช้ตามเป้าหมายและแผนการของพระเจ้า เพื่อการทำให้แผ่นดินนี้เป็นทุ่งนาแห่งพระพร เสริมสร้างคนทุกรุ่น ถ้าท่านใดนะคะมีวิสัยทัศน์ร่วมกัน และต้องการที่จะสนับสนุนพันธกิจต่างๆของ CBN Thailand สามารถสนับสนุนได้ตามบัญชีที่ขึ้นตอนนี้ได้เลยค่ะ